นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ <laughs> เมย์ก็มาถึงแล้วนะคะท่าน้ำ ก่อนเข้านะคะ เมย์ก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ก่อนเข้าไปดูว่าวันนี้เมย์จะเจอลุงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ก็เมย์ก็อยู่ที่หน้า บ้านท่าลานนะคะ ชุมชนท่องเที่ยวนะคะโอท็อปนวตวิถีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ บ้านกระแชงมอนหรือว่าท่าลานนะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้บรรยากาศก็สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านี่นะคะ สวยงามยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะก็บรรยากาศนะคะนี่ลมโชย ชิวนะคะลมโชยชิว พัดโชยฉิวเลยนะคะนี่นะคะก็ ร้านตานิดนะคะร้านตานิดที่เมย์บอกว่าที่น้องแตงโมมาทานนะคะ ก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ แต่ว่าออกจากร้านไปแล้วนะคะ ออกจากร้านไปแล้วที่เกิดเหตุนะคะ ทำให้น้องเสียชีวิตนะคะ นี่ก็เป็นแบบ ร้านทางเข้าร้านอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ ทางเข้าร้านอาหารบ้านตานิดนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะยามเช้า เดี๋ยวไปท่าน้ำกันนะคะ ไปดูว่าเมย์จะเจอลุงหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะนี่นะคะก็ทางเข้าร้านอาหารบ้านตานิดนะคะ ก็จะเปิดช่วงเวลา 10 โมง 11 โมงนะคะถึง เพราะว่าช่วงเช้าไม่เปิดนะคะ เปิดช่วงสายๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านในนะคะ ติดกับริมแม่น้ำนะคะ ไปเดี๋ยวไปชมกันนะคะ เดี๋ยวไปชม บรรยากาศริมแม่น้ำยามเช้ากับเมย์นะคะ ดอกไม้ เดี๋ยวค่อยออกมานะคะเพื่อนๆค่ะ ไปชมด้านริมแม่น้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสาย เดี๋ยวจะไม่เจอลุงนะคะ เดี๋ยวลุงจะออกนี่ไม่รู้ดอกอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็น ดอกเข็มหรือก็ไม่ใช่เมย์ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรนะคะ ก็สวยดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะไปดูกันนะคะว่าเช้านี้เมย์จะได้เจอคุณลุงไหมคะเพื่อนๆค่ะมาลุ้นกันนะคะ ก็ <laughs> เดินเลาะนะคะเข้าสวนลุงนึกนะคะ ก็มีเรือโบราณนะคะ เรือกระแฉงนะคะเรียกเรือกระแฉงนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นของร้านอาหารบ้านตานึกนะคะ ช่วงนี้น้ำลงเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาเลาะดูธรรมชาตินะคะ ที่ทางร้านเขาจัดไว้นะคะ ก็จะมีที่นะคะให้นั่งถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมบรรยากาศ ก็ตรงนี้เป็นแพเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็มาจอดไว้ให้คนได้ชมได้ดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นเรือนะคะ เป็นเรือกันแชงนะคะเพื่อนๆ ชมวิวธรรมชาติยามเช้ากันนะคะ นี่ด้านนู้นก็เป็นร้านอาหารบ้านตานึกนะคะ ที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนู่นนะคะ ช่วงนี้น้ำก็ลดนะคะ บรรยากาศก็ ไม่ค่อยสวยเหมือนตอนน้ำเยอะๆนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศข้างในกับเมย์นะคะ ว่าด้านในสวนจะมีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ สวนหย่อมของร้านอาหารบ้านตานึกนะคะเพื่อนๆ <laughs> บรรยากาศนะคะ ภายในสวนหย่อมนะคะ เสียงเรือหางยาวนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงเรือหางยาว บรรยากาศสดชื่นนะคะ ถึงแม้จะสายแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็จะมีเรือกันแชงนะคะ จอด โชว์นะคะ จอดโชว์นะคะ ไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็เป็นของร้านอาหารบ้านตานิดนะคะ เป็นร้านอาหารในตำนาน ที่น้องแตงโมมาทานข้าวนะคะ ก่อนขากลับที่น้องแตงโมเธอตกเรือนะคะ เธอได้มานั่งทานอาหารที่นี่นะคะ ร้านอาหารบ้านตานิดติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ กระแชงนะคะตำบลกระแชง ก็จะมีจุดนั่งชมวิวนะคะนี่นะคะ ที่ทางร้านจัดไว้เป็นแพเก่าที่แบบไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ก็เอามาจอดแบบให้คนได้ชมกันนะคะ บรรยากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เรือกันแชงนะคะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นสวนหย่อมเล็กๆ ที่ทางร้านจัดไว้นะคะ สดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นยามเช้ากับเมย์นะคะ <laughs> สดชื่นยามเช้าด้วยกันนะคะริมฝั่งเจ้าพระยานะคะอาจจะย้อนแสงมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะแบบว่า พระอาทิตย์ขึ้น ช้ามากๆเลยนะคะเช้านี้นะคะที่ท่าลานนะคะเพื่อนๆค่ะไปเดี๋ยวเราไปชมท่าน้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะไปชมบรรยากาศ ก็เมย์จะพาเพื่อนๆไปที่ริมเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะ ไปริมเจ้าพระยากัน ไปดูซิว่าเช้านี้เมย์จะได้เจอลุงไหมนะคะ ก็มาสู่บรรยากาศสดชื่นกันแล้วเราก็จะไปท่าน้ำกันต่อเลยนะคะเพื่อนค่ะ กล้องหน้ากล้องหลังความชัดจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเป็นเรือกระแชงนะคะก็แถวนี้ก็เลยตั้งชื่อแถวนี้ว่าตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆค่ะ ตามชื่อเรือนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงมากเลยนะคะที่นี่ก็จะมี ที่ออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นจุดๆๆๆๆหลายที่นะคะตอนนี้น้ำลดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะน้ำลดลงแบบแห้งแล้วแบบบรรยากาศมันจะไม่สวยเหมือนตอนน้ำเยอะๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะจะเป็นด้านหน้า ของร้านอาหารบ้านตานิดนะคะ ที่คุณแตงโมมาทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะจะเปิดประมาณ11โมงนะคะเพื่อนๆค่ะ ขายช่วงกลางวันถึง ไม่ดึกนะคะเขาจะเปิดไม่ดึกนะคะ จะปิดไม่ดึกนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็ คนเขามาตกปลานะคะเขาก็เอาสแลนมากางนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะบรรยากาศนะคะ สดชื่นยามเช้าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ลมแรงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมคะ ได้ยินเสียงลมไหมคะเพื่อนๆคะก็บรรยากาศสดชื่น มากๆเลยนะคะ เจ้าพระยายามเช้านะคะมีเรืออะไรมาไม่รู้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาสูดบรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากับเมย์นะคะก็มีเรือหางยาววิ่งมานะคะเพื่อนๆค่ะเรือ นะคะ ชมธรรมชาติยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ที่ บ้านกระแชงนะคะท่าน้ำกระแชงนะคะเพื่อนๆค่ะขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะพระอาทิตย์ขึ้นสูงมากเลยนะคะเช้านี้ <laughs> ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้ยแพโยกนะคะเพื่อนๆค่ะแพโยกดูน้องหงนะคะน้องหงก็แบบ <laughs> โยกเยกโยกเยกไปตามน้ำนะคะเมย์ก็เวียนหัวแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายเป็นอันว่าเมย์ไม่เจอคุณลุงนะคะวันนี้นะคะ